อัปเดตราคาทองวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ทองปรับตัวขึ้น ห้าสิบ บาทนะครับ ทองแท่งขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ และทองรูปพรรณรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม สำหรับตัวทองคำโลกเช้านี้นะครับ ก็มีการย่อลงไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาในเช้านี้ รวมถึงค่าเงินบาทเนี่ยก็เริ่มมีการอ่อนตัวลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทองไทยในช่วงเช้าเนี่ยก็ได้รับผลบวกทั้งสองด้านนะครับผมทำให้ทองเนี่ยบวกขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่ามันสามารถที่จะทะลุบริเวณกรอบ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นกรอบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทะลุได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ หรือทองไทยก็คือทะลุบริเวณ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้ามันสามารถที่จะทะลุกรอบนี้ได้นะครับผมโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วสัปดาห์นี้คิดว่าเราน่าจะได้เห็น all time high ของทองคำไทยสักทีนะครับผม เพราะว่าทองคำโลกเนี่ย all time high มาหลายรอบแล้ว แต่ทองไทยของเราเนี่ยยังติดเรื่องค่าเงินบาทอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เห็นทองคำไทยมัน all time high สักทีจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคิดว่าคำแถลงการในการประชุมครั้งนี้นะครับ น่าจะส่งผลบวกต่อทองคำโลกนะครับ เพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงการกดดันของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะทำให้ FED มีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอาจจะช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยก็จะส่งผลบวกทำให้ทองเนี่ยขึ้นไปได้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ หรือเป้าแรกของมันครับก็คือบริเวณ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยถ้าตีเป็นทองคำไทยก็คือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เราก็จะได้เห็น all time high ของทองคำไทยสักทีนะครับผม